เปรียบเทียบ Temu กับ Lazada Shopee TikTok Shop สรุปคร่าวๆ Temu เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซน้องใหม่ที่กำลังมาแรง ด้วยจุดเด่นเรื่องราคาสินค้าที่ถูกมาก แต่ก็มาพร้อมคำถามเรื่องคุณภาพสินค้า การจัดส่งและบริการหลังการขาย Lazada Shopee และ TikTok Shop เป็นแพลตฟอร์มที่คุ้นเคยกันดีในตลาดไทย มีสินค้าหลากหลายแบรนด์ทั้งของแท้และของปลอมราคาค่อนข้างหลากหลาย และมีบริการจัดส่งที่รวดเร็ว สรุปภาพรวมการเปรียบเทียบ ราคา Temu ถูกที่สุดรองลงมาคือ TikTok Shop Shopee และ Lazada เรียงตามลำดับ คุณภาพ Lazada และ Shopee มีสินค้าแบรนด์เนมให้เลือกมากขึ้น มั่นใจในคุณภาพได้มากกว่า Temu และ TikTok Shop การจัดส่ง ทั้ง สี่ แพลตฟอร์มมีบริการจัดส่งที่รวดเร็ว แต่ความเร็วในการจัดส่งอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับพื้นที่ สินค้า Temu เน้นสินค้าแฟชั่นและของใช้ในบ้านราคาถูก TikTok Shop เน้นสินค้าแฟชั่นและของใช้ส่วนตัว Shopee และ Lazada มีสินค้าหลากหลายประเภทครอบคลุมทุกความต้องการ ข้อควรพิจารณาเพิ่มเติม Temu เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสินค้าราคาถูก แต่ต้องยอมรับในเรื่องคุณภาพที่อาจไม่คงที่ และอาจต้องรอการจัดส่งนานกว่าแพลตฟอร์มอื่น TikTok Shop เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบตามเทรนด์แฟชั่น และต้องการสินค้าราคาประหยัด Shopee และ Lazada เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสินค้าหลากหลายแบรนด์ มีตัวเลือกให้เลือกมากมายและมั่นใจในคุณภาพของสินค้า คำแนะนำ เปรียบเทียบราคาและคุณภาพ ก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าควรเปรียบเทียบราคาและอ่านรีวิวจากผู้ซื้อคนอื่นๆ เลือกซื้อจากร้านค้าที่มีความน่าเชื่อถือ เลือกร้านค้าที่มีรีวิวดี มีการขายสินค้าจำนวนมาก และมีนโยบายการคืนสินค้าที่ชัดเจน ตรวจสอบรายละเอียดสินค้าให้ละเอียด อ่านรายละเอียดสินค้าให้ครบถ้วน เช่นขนาดสีวัสดุและวิธีการดูแลรักษา เปรียบเทียบค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับน้ำหนักและขนาดของสินค้า สรุป การเลือกซื้อสินค้าออนไลน์บนแพลตฟอร์มต่างๆ ขึ้นอยู่กับความต้องการและงบประมาณของแต่ละบุคคล ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจซื้อ